แล้ววันนี้เราอยู่กันกับ Twisted Gallery เกมแนวตรวจหา Anomaly ที่ทางบ้านแนะนำเข้ามา เมื่อผมติดลูปอยู่ในพิพิธภัณฑ์แสดงงานศิลปะสุดสยอง และต้องตามหาสิ่งผิดปกติให้เจอ อุ้ย ทำไมถึงมีแขนกลคนแปรธาตุขึ้นมา เอ๊ะ ผมต้องหนีไหมครับ หรือว่ารอดู รอดูแล้วกันผมอยากเห็น ว่ามันจะมีอะไร
อุ
<laughs> อุ <laughs> อุ อุอย่างนั้นเหรอ อุอี
อุอิอิอาอิออิอิอาอิ
เอา แล้วเริ่มเกมมา ไม่มีปากมีเสียงนะครับ เริ่มแบบนี้เลย เอาละครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์แปลกๆที่ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าพนักงานหรือว่า นักท่องเที่ยวหายไปไหนกันหมด เราน่าจะต้องไปที่ทางออกนะครับ ไป กด ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการเดิน และกดชิปในการวิ่งได้ <laughs> ภาพน่ารักเชียว ได้เวลาออกจากที่นี่ Easy Start Easy ไหม ต้องมาดูนะครับ โอ้ย แต่ปกติแล้วเกมตรวจหา Anomaly นี่ผมค่อนข้างเซียน บอกเลยว่าหลับตาเล่นก็ผ่านแน่นอน เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในแกลเลอรี่หมายเลขศูนย์ มาดูกันว่า มันเป็นยังไง โอ้ เราต้องจดจำรายละเอียดพวกงานศิลปะพวกนี้เหรอครับ ฝั่งซ้ายมีทั้งหมด ห้า อย่างรวมประตูตรงนู้น และฝั่งขวามี ที่นั่งดูทีวี รูปปั้น รูปภาพ แล้วก็คำว่า belief มีการ์ตูนสาวน้อยยุค เก้าสิบ ถูกแปะไว้ด้วย โอเค งั้น ลองไปต่อกัน คิดว่าเราน่าจะลูปอยู่ห้องนี้นะครับ ไหนดูป้ายสิ ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมแกลเลอรี่ของเรา คำเตือน ถ้าหากคุณพบเห็นสิ่งที่ไม่ปกติ ได้โปรดรีบหันหลังกลับโดยด่วน โอ้ ตรงนี้มี checkpoint ด้วยนะครับ ว่าเราผ่านหมายเลขศูนย์แล้ว แล้วก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ จุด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  ไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่ห้องกันแน่ เกมนี้ก็ไม่ได้บอกซะด้วย เอาล่ะ ได้เวลาที่เราจะมาห้องแรกของเรากัน ผมรู้สึกว่า <laughs> ไอ้เสานี่มันไม่เหมือนเดิม ไม่แน่ใจว่าจิตปรุงแต่งหรือเปล่านะครับ แต่มันดูแปลกไป โซฟาอันนี้ ปกติมันมีรอยเว้าที่แขนอยู่แล้วหรือเปล่าครับ สิ่งเดียวที่ผมจำได้คือสติกเกอร์สาวน้อยเซเลอร์มูนนี่ และ คำว่า believe และตรงนี้ เอ่อ ผมว่ามันก็ดูไม่มีอะไรแปลกนะ เอ๊ะ ไอ้คุณลุงนี่มันแอบมองผมหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เหมือนเขามองลง แต่ว่าตอนนี้เขาจ้องเรา เฮ้ แต่รวมๆผมก็ไม่เห็นอะไรแปลก ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมลองเดินไปดูเลย มาทดสอบความเฮี้ยนกัน ไปครับ โอ้ ผ่านมาห้องหมายเลขสอง แสดงว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรแปลก คุณลุงก็จ้องตาเราอยู่แล้ว <laughs> พี่คนนี้ ตอนแรกเขาคอบิดแบบนี้หรือเปล่าครับ <laughs> ผมว่าอันนี้ไม่น่าปกติไปครับ อุ๊ย เพิ่งเพิ่งสังเกตว่าด้านหลังมีปุ่มฉุกเฉินสำหรับดึงตอนไฟไหม้ด้วยนะครับ อันนี้อาจจะโดนเล่นตุกติกได้ที่หลัง ต้องหันมามองบ้างแล้ว โอเค แต่อันนี้เรากลับก่อน ไปครับ เย้ เราตอบถูกนะ พี่เขาไม่ได้คอเคล็ดแบบนี้ อ่ากลับมาคอดีแล้วนี่ครับ คือผมรู้สึกว่ามันมีบางอย่างแปลกๆ แต่ว่าก็ดูไม่มีอะไรนะครับ Destroy Undead คือก็ไม่ได้จำชื่อหนังพวกนี้ด้วย แต่ก็ยัง รวมๆแล้วก็ยังไม่เห็นอะไรแปลก เอาไงดีนะ รอบนี้ งั้น ผมว่าผมลองไปต่อแล้วกัน ผมไม่เห็นอะไรแปลก อยากโดนเล่นสักครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> มา เฮ้ย เฮ้ย เอาว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรแปลกจริง เอาละครับ แล้วรอบต่อไป รอบนี้ต้องมีแล้วหรือเปล่า คุณลุงจะไม่ออกมาจากภาพวาดใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมบอกอยากโดนเล่น ลุงเล่นผมแน่ โอ้ผมไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้อ่ะ เพื่อนๆว่าควรไหม แต่ แต่ก็อยากลองนะครับ อยากรู้ เอาหน่อยแล้วกัน กลัว กลัว ได้ได้เท่านี้แหละผมว่า ไปหนีดีกว่า เดี๋ยวมันบีบคอแล้วลากเราเข้าไปในรูปทำไง เย้โอ้เรามาถึงเลขห้ารวดเร็วมากนะครับ เอาล่ะ รอบนี้ ข้างหลังไม่มีอะไร ข้างบนก็ดูปกติดี รูปปั้นตรงนี้ พี่ยิงธนู อืมนะคุณลุงหดมือกลับไปแล้ว และทีวี อืม คือเกมมันเงียบมากเลยครับ แล้วก็รวมๆรอบนี้ ผมไม่เห็นอะไรแปลกแฮะ อ่ะ ผมลองไปต่อแล้วกันนะครับ ถ้าผิดก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้เริ่มใหม่ <laughs> โอ้ สรุปก็ยังถูกอยู่ดี เอาล่ะ รอบนี้ อ่า เลขหกแล้ว ผมยังไม่เจออะไรเด็ดๆในเกมนี้เลย เริ่มข้องใจว่าทำไมเพื่อนๆทางบ้านแนะนำมา ไม่ แต่ผมเชื่อมั่นว่าเกมนี้ต้องมีอะไรเด็ดแน่นอนนะครับ ใช่ไหมคุณลุง ฮูลี ผมไม่เห็นอะไรอีกแล้ว อ่ะ ไปกันต่อเลยแล้วกัน งงๆนะครับ นี่ผมจะผ่านแบบงงๆแบบนี้อย่างนั้นเหรอ โอ้ เรียบร้อย แล้วผิด ผิดแบบไม่รู้ผิดอะไรด้วยนะครับ แต่เมื่อกี้ผมไม่สังเกตเห็นอะไรแปลกจริงๆ รอบแรกน่าจะไม่มีอะไรวิ่งผ่านไปเลย กลับมาที่เลขหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง รอบนี้ พยายามดูรอบๆนะครับ อืม believe รูปปั้นนี่ นู่นนี่นั่น ผมไม่เห็นอะไรแปลกอีกแล้วครับเพื่อนๆ เอ๊ะ ไป ไปต่อ มาที่เลขสองครับทำไมตรงนั้นมีเงาอ่ะ ปกติมันมีไหมครับ เงาอะไรวะ เอ๊ะ ผมผมว่ามันเดินมา เฮ้ย มันมีบางอย่างอยู่ข้างล่าง เอ๊ะ อันนี้ต้องหนีใช่ไหมครับ มันตามเรามาอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะไม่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 อยู่แล้วไปไปดีกว่าผมว่า อันนี้น่ากลัว ไปครับ หนี โว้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  โอเค เรามาถึงเลขสามอีกรอบหนึ่ง อืม แสดงว่าสิ่งที่น่าสงสัยนี่แม้กระทั่งเงามันก็เล่นนะครับ รูปปั้นนี่ดูปกติ พ่อหนุ่มยิงธนูดูปกติดี พ่อหนุ่มถือหอก ก็ ดูโอเคนะ รวมๆแล้วผมไม่เห็นอะไรแปลก โอเค เราไปกันต่อ ไปกันเลย เรามาถึงห้องหมายเลขสี่อีกรอบหนึ่ง อ่าตอนนี้ยังไม่เจออะไรใหม่นะครับ โดยรวม Anomaly ก็ เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจว่า <laughs> มันมีเก้าอี้กับทีวีจิ๋วตรงนี้มาก่อนไหม Anomaly หรือเปล่าครับ โอเค กลับเลยแล้วกัน ไม่ต้องสงสัยเยอะ แต่เกมนี้ค่อนข้างเงียบเลยนะครับ บรรยากาศคือเงียบมากๆ กลับมาที่เบอร์ห้าแล้ว เย้ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ และ ทำไม อุ้ย ทำไมถึงมีแขนกลคนแปรธาตุขึ้นมา เอ๊ะ ผมต้องหนีไหมครับ หรือว่ารอดู รอดูแล้วกันผมอยากเห็น ว่ามันจะมีอะไร
อุ
<laughs> อุ <laughs> อุ อุอย่างนั้นเหรอ อุอิ
อุอีอีอาอีออีอีอาอี
<laughs>
อุอีอีอาอีออีอีอาอี อุอีอีอาอีออีอีอาอี
สุดยอดเกมแห่งปี
อุอีอีอาอุอีอีอาอีอ
โอ้ย Anomaly เกมว่านี่ โอ้กลัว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  อันนี้น่ากลัวสุดแล้วครับตั้งแต่เล่นมา ไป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  โอ้โห โอเค เรามาถึงเลขหกแล้วครับ มาดูกันว่ารอบนี้จะเจออะไร แปลกๆไหม ด้านบน ด้านบนดูไม่มีอะไรนะครับ เสานี่ ก็ดู ปกติเปล่าวะ อืม คุณลุงเดินไหมครับ ไม่เดิน ป้ายนี่เป็นคำว่า believe ช่องนี้มีสามช่อง ผมว่ารอบนี้ดู ไม่มีอะไรแปลกนะ ผมไม่เห็นอะไรแปลก งั้นเราไปกันต่อ โอเค ไปครับ มุ่งหน้าสู่หมายเลขเจ็ด เย้ อีกนิดเดียวหรือเปล่า <laughs> มันมีกี่ห้องครับเนี่ย ผมจะรู้ได้ยังไง แผงตรงนี้ ปุ่มกดไฟปกตินะครับ ด้านบน ด้านบนก็ดูไม่มีอะไรแปลก อ่า อันนี้มีสาวน้อยเซเลอร์มูน ตรงนี้เป็นคำว่า believe และคุณลุง คุณลุงยังคงจ้องมองผมด้วยสายตาเว้าวอน ถ้าผมตอบว่าไม่มีอะไรแปลกอีกมันจะแปลกเกินไปไหม ให้ตายเถอะ อะลองหาดีๆอีกรอบหนึ่ง เอ้ย โอ้ผมเพิ่งสังเกตว่าเบาะมีเลือด โอ้ยเกือบแล้ว โอ้ คนเมนมามานั่งดูทีวีนี่เอง เอาละครับ อันนี้ anomaly แน่นอน รีบกลับ เย้ เรามาถึงห้องเบอร์แปดแล้ว ว่าแต่ สรุปมันมีกี่ห้องครับ ก็ดู <laughs> believe believe กลับด้านตั้งแต่แรกแล้วผมเริ่มไม่ believe มันอ่ะ โอ้โจ่งแจ้งมาก อันนี้รีบกลับเลยดีไหมครับ ลาก่อน ผมรีบ <laughs> ผมรีบ B เลย B back ไม่ใช่ believe แล้วเราก็มาถึงเบอร์เก้ามันมีกี่ห้องครับ สักสิบดีไหม เอ๊ะ ผมรู้สึกว่าห้องนี้หน่วงๆไง เหมือนจะมีอะไรโผล่มา แต่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ดูปกติดี believe โอเค คุณลุง แล้วก็พ่อหนุ่มถือหอก และพ่อหนุ่มนักธนู อืม ทุกอย่างมันดูปกติไปหมดนะครับ อันนี้ต้องตอบ no anomaly อีกแล้วเหรอ โอเคได้ งั้นไปกันต่อ ได้เวลา ห้องหมายเลข <laughs> no เราพลาดตรงไหนไปครับเนี่ย โอ้ แล้วเมื่อกี้ผมไม่เห็นอะไรจริงนะ โอ้ กลับมาที่เบอร์หนึ่งใหม่อีกรอบนะครับ มาดูกันว่ารอบนี้ เราจะเจออะไร อ่า ทุกอย่างมันก็ดูปกตินะเอ๊ะ เฮ้ แปลกๆนะครับเนี่ย <laughs> ชั้นหนังสือนี่มันผูกกับอะไร ผูกได้เหรอ อืมแต่อันนี้น่าจะ anomaly อย่างแน่นอน ไปดีกว่า แล้วเราก็มาถึงเบอร์สามอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ต้องมีอะไรแล้วหรือเปล่าครับ ต้องมีบ้างนะ ไอ้หนุ่ม anomaly ของเราอยู่ไหน อันนี้ยังเป็น belief อยู่ คุณลุง ลุงปกติ พ่อหนุ่มถือหอก ก็ดูปกติดี พ่อหนุ่มนักธนูก็ดูปกติ เอ้า เอ้า อุ๊ย โอ้เสียงดีเลย คืออะไร ก็ไม่มีตัวอื่นเดินนะ ใช่ไหม เอ๊ะแต่นี่ anomaly แน่ๆ ไปดีกว่า แล้วรอบนี้ ฮะ เสียงไฟกระพริบอ๋อป้าย ป้ายนี่เหรอครับ เป็นคำว่าโกหก โว้เปลี่ยนจากคำว่าเชื่อเป็นคำว่าโกหกทุกอย่างเป็นเรื่องหลอกลวงโอ้เขาจะบอกว่าแกลเลอรี่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องหลอกลวงทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ ว้าว โอเค กลับมาที่เบอร์ห้าอีกรอบหนึ่ง เอ๊ะ เอ๊ะ ลูกข่าง โอ้อันนี้คือ Easter egg Inception ใช่ไหม <laughs> เหมือนสื่อว่าเราอยู่ในความฝันนะครับ ลูกข่างมันหมุนไม่หยุด มาถึงเลขเจ็ดแล้วแหละ <laughs> ควรเข้าไปไหมครับ เลขเจ็ดอิลูมินาติเลยเหรอ โอ้ ตัวต่อพันปี ตายไหมอ่ะลองดู ก็ดูไม่มีอะไรนะครับ แค่ส่องแสงเฉยหรือเปล่า ดูลึกลับดีผมชอบ ให้ feel แบบเทคโนโลยีมนุษย์ต่างดาวสุดๆนะครับ หรือบางทีการที่เราติดอยู่ในแกลเลอรี่นี้ก็อาจจะเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า แปล ลกๆนะ แต่ก็เป็นไปได้ถ้ามันแบบเป็นพล็อตแนวไซไฟ เมื่อกี้เขาก็บอกว่าทุกอย่างนี่เป็นเรื่องโกหก อาจจะไม่ใช่ความจริงหรือเปล่าครับ เราติดอยู่ในโลกจำลอง เอาล่ะ แล้วผมก็มาถึงเบอร์แปดอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ ดูซิว่ามีอะไรไหม อ่า มีประตูไปที่ไหนก็ได้ของโดเรมอนครับที่ <laughs> ที่ดูแปลกไป อยู่ๆก็เป็นแนวนอน สงสัยประตูง่วง โอเค ได้เวลามุ่งสู่เบอร์เก้า มันมีกี่ห้องครับเนี่ย ผมไม่รู้เลย สิบหรือเปล่า หรือมากกว่านั้น ทุกอย่างดูปกติดีนะครับ รอบนี้ ไอ้นี่ไม่ขยับ ไอ้หนุ่มธนูเหมือนเดิม ชั้นหนังสือเหมือนเดิม ประตู เปิดไม่ได้ อ่า คุณลุง เทปของเราก็ดูเหมือนเดิมทุกอย่าง เอาละครับ ผมไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย ความรู้สึกที่เราหาอะไรไม่เจอสักอย่าง แต่ไม่แน่ใจว่ามันไม่มีจริงๆใช่ไหม <laughs> เป็นความรู้สึกที่เกลียดที่สุดในเกม Anomaly อ่ะ เออ เอาล่ะ แต่ก็ต้องเชื่อตัวเองนะครับว่ามันไม่มีอะไรแปลก แล้วผมจะเดินไป ไปเลย มุ่งสู่ห้องเบอร์สิบ เย้ เอา เรามาถึงทางออกแล้วนะครับ จบเกม เจอไปทั้งหมด สิบสาม Anomaly ทับสี่สิบ เอ๊ะ และนี่คือป้ายโชว์อะไรครับ <laughs> ไม่เข้าใจเท่าไหร่อ่ะ แต่ออกจากที่นี่กัน ลาก่อนอ่ะ คือผมลืมเปิดเสียงตอนเล่นหรือเปล่าครับ เกมมัน เงียบสนิท เหมาะแก่การตากผ้า <laughs> อ่า เอาเป็นว่ามาเดินตามหา Anomaly เล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> คือมันจะไม่มีอะไรแบบนี้จริงเหรอ คือผมแค่ข้องใจว่าทำไมน้องเขาถึงอยากให้ผมเล่น มันต้องมีบางอย่างเจ๋งๆสิเกมนี้ใช่ไหม มาครับ เบอร์หนึ่งอีกรอบหนึ่ง มีอะไรไหมครับ พี่นักธนู พี่พลหอก พี่ลุงคนนี้ ไม่มี มาเบอร์สอง และรอบนี้สิว่ามีอะไรไหม แต่ถ้ามันมีปุ่มให้ปิดว่าแบบว่าให้มี Anomaly ตลอดได้ก็คงดี จะได้ตามหาง่ายๆ ไม่มีใช่ไหมครับ <laughs> ไอเกมว่านี่ โอ้ไม่มีคุณภาพชีวิตไม่ โอ้ผี Roblox ไปทำอะไรข้างบนนั้นครับเนี่ยใช่ไหม มันเป็นผีสักตัวใน Roblox ที่ผมเคยเห็น กลับดีกว่า อุ้ยแต่รอบวิ่งเล่นหา anomaly นี่ <laughs> เจอแต่ของเด็ดๆนะครับเนี่ยเวลามาวิ่งเล่นเนี่ยอะไรก่อน พี่หิวผมเข้าใจว่าพี่หิวนะครับแต่ว่าห้ามกินในเวลางานนะครับพี่โอ้ ไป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  anomaly แน่นอน โอเคมาที่เบอร์สี่กัน รอบนี้ มีอะไรไหมนะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ฮะฮะ โอ้มันจ้องจะเล่นผมมันขยับตอนไม่มองเหรอ หรือว่ารอบเดียวครับทำให้ตกใจเฉยๆว้าวลายเหมือนกันนะเราเนี่ยพี่ไม่พอใจที่ผมดุพี่เรื่องไส้กรอกใช่ไหมล่ะโอ้ผมจะไม่หันหลัง <laughs> เดินถอยหลังไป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  โอเคเออ พี่ชี้ พี่ชี้เขาทำไมครับ พี่จะสื่อว่าไอ้หมอนั่นมันยิงธนูใส่พี่และขโมยไส้กรอกไปเหรอครับ โอ้แล้วทำตัวเป็นไม่รู้ไม่ชี้ซะด้วยไอ้หนุ่ม เอาปั่นดีผมชอบ เอาอะทำไมรอบแรกที่เล่นมันไม่ปั่นแบบนี้ครับ แล้วเราก็มาถึงเบอร์เจ็ดอย่างรวดเร็วนะครับ <laughs> ทำไมมันชิลกว่ารอบที่เล่นก่อนหน้านี้เยอะเลยแถมบันเทิงด้วยครับชอบ อันนี้สิความบันเทิงที่แท้จริง แต่ว่ารอบนี้เอ๊ะ เอ๊ะ เราควรเข้าไปไหมครับ อ่ะแต่ไม่มีอะไรเสียหาย เฮ้ย โอ้ห้องลับว่ะ เฮ้ เหมือนเป็นห้องสำหรับจัดฉากสตูดิโอยังไงอย่างนั้น โอ้ ฉันอยู่ที่ไหนก้าวเข้าสู่ backroom เอานี่คือ backroom เหรอครับ เขาบอกมีกระแสไฟฟ้าแรงสูงกำลังทำงานห้ามไปต่อและทางออกอยู่ไหนเออผมลงไปได้ไหม อ่ะลงไม่ได้นะครับ ห้องด้านหลังของเรา โอ้เป็นสตูดิโอไว้จัดฉากนี่นา ล่อลวงคนเข้ามา ก็ก็ดีครับ เหมือนให้ feel เหมือนเราถูกจับทำการทดลองอะไรบางอย่างเลยอะ แล้วเราก็มาถึงห้องเบอร์เก้าอย่างรวดเร็วนะครับเร็วมากรอบนี้อ่าคิดว่าน่าจะมีอะไรแปลกหน่อยนะ เพราะรอบที่แล้วไม่มี อืม หรือว่าไม่ ผมไม่เจออะไรแปลกนะครับ ประตูนี้เปิดไม่ได้ เอ๊ะ อันนี้อะไรครับ มีเลือดซึมมาจากตรงนี้ด้วย มีศพใครอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ แล้วถ้าผมทิ้งไว้เรื่อยๆมันจะซึมไปแค่ไหนครับ แอบสงสัยเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าก็อาจจะต้องรอสักครึ่งวันนะครับกว่ามันจะซึมไปทั้งห้อง
A few moments later.
น่าจะไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่า ผมยืนจ้องมาสักพัก งั้นผมไปนะ โอเค แล้วเราก็มาถึงเบอร์ทางออกอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เจอ anomaly ใหม่ไปเจ็ดอันนะครับ เย้ จบเกม มีปุ่มอะไรให้กดไหม เผื่อจะเป็นทางลัดเปิด anomaly ไม่ได้ ไม่มีครับ ต้องวิ่งวนเรื่อยๆ กลับมาอีกรอบนึง เหมือนเดินเล่นในบ้าน <laughs> ผมว่าพี่หันหน้าผิดทางนะครับพี่ โอ้ หน้าตีตูดสักรอบหนึ่ง อะไรครับเนี่ย โอ้ เรามาต่อก็เจอ The Matrix เลยรอบนี้ เอ่อ ผมว่าใช่นะ เหมือนเราอยู่ในการทดลองหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์สักอย่าง โอ้ เราถูกจับทดลองอยู่นี่ครับ อันนี้มันโลก The Matrix โอเค ไปกันต่อ เอ๊ะ มันเคยมีกล้องตรงนี้ไหมครับผม ผมไม่คุ้นเลย มันน่าจะตั้งใจแกล้งคนเล่น ผมว่า Anomaly มาดูกันว่าถูกไหม อ่ะอ๋อ ถูกด้วย แสดงว่านั่นไงครับ ตรงนั้นไม่มีกล้อง บ้าเอ้ย แค่นี้ก็เอาเลย อืม เหมือนมีหน้าใครสักคนอยู่ตรงนี้ <laughs> แปลกๆนะครับเนี่ย พี่เอก พี่เอกแน่ๆเลย โอ้ ไปดีกว่า เอ๊ะ ผมว่าปุ่มตรงนี้มัน <laughs> ไม่ใช่ปุ่มสัญญาณการไฟไหม้แล้วครับ กดแล้วระเบิดนิวเคลียร์อย่างนั้นเหรอเอ๊ะโอ้โห หลังจากปุ่มนิวเคลียร์ก็เจอปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลย อะไรครับเนี่ย ของเก๊แน่นอน ไป Anomaly อีกรอบ ห้องเบอร์สามนะครับ รอบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ดูไม่มีอะไร เอ๊ะ เอ๊ะ ว้าว ซาดาโกะก็มา แต่ว่าเกมนี้ไม่มีอะไรฆ่าเราหรือเปล่าครับ โอ้ <laughs> คือบางฉากผมก็กลัวแล้วก็วิ่งหนีนะ แต่ว่าดูเหมือนเราจะไม่ตายหรือเปล่าในเกมนี้ โอ้ ชอบอันนี้นะครับ ทำให้กราฟหัวใจกระดิกบ้าง ผมชอบอันเมื่อกี้ ที่สี่แล้ว เอ๊ะ แล้วผมจะไปต่อได้ยังไงครับเนี่ยพี่พี่ปิดทางออกผมนี่ อันนี้ไม่ต้องทายก็รู้ว่า anomaly หรือเปล่าครับอะไรวะน่ะ อ๋อคือมันเป็นทางปลอมเหรอภาพสามมิติหลอกตาโอ้ ฮะทำไมมันแหลกอ่ะเมื่อกี้โหลดผีหรือเปล่าครับเบอร์หกต้อง <laughs> โหลดผีจริงโอ้มาเป็นห้องเลยเอ๊ะ ที่ไหนครับเนี่ย ดักโซ <laughs> ดักโซเหรอครับโอ้นี่มันของเกม Dark Souls แต่เปลี่ยนเป็น Duck So เป็นน้องเป็ดนะครับน่ารัก อะไรครับเนี่ย เบอร์ แอปเปิล ทำไมอันนี้เปลี่ยนเป็นแอปเปิลล่ะครับ ผลไม้แห่งปัญญาของเทพเจ้า อัน <laughs> ผมไม่ได้กินนะครับได้โปรดผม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 เออหมดหมดหมดผมผมผมไม่ได้กินนะครับไม่ใช่ฝีมือผมมาไปก่อนแล้วลาก่อนไม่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  โอ้แล้วเราก็มาถึงห้องเบอร์เก้า กำลังจะผ่านเกมอีกรอบนึง เอ๊ะ มีหนังสือด้านบนเล่มหนึ่งอันนี้อันนี้นับไหมครับ ปกติมันไม่มีใช่ไหม โอ้ถ้ามันเป็น anomaly สักอันที่ผมเคยพลาดคือผมกำหมัดมากน่าเกลียด แต่น่าจะนับแหละโอ้โห ไอเกมว่านี่นั่นทางออก โอเครอบนี้เราเจอ สามสิบเอ็ดทับสี่สิบ แล้วครับอีกนิดเดียวความฝันจะเป็นจริง โอ้ ผมจบมากี่รอบแล้วนะสามหรือสี่และต้องดูไตเติ้ลมันทุกรอบด้วย อีกแค่เก้า anomaly ก็เก็บครบแล้วอีกนิดเดียวฮะ เข้ามาเจอเลยนะครับคำว่า run อ่ะกลั่นก็ได้ ลั่นจากอะไรวะ ห้องเบอร์สามรอบนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยใช่ไหมไอ้หนุ่ม จัดให้พี่หน่อย อ่า เอ๋อันนี้มันขึ้นสนิมนี่ปกติไหมครับ ผมว่าปกติมันแวววาวนะอันนี้อันนี้นับใช่ไหม ถ้านับนี่เกมอย่างเลวเลยนะ เออ มาดูกัน นับจริงด้วยโอ้มันขึ้นสนิมโอ้แค่นี้พี่ก็เอาโอ้ เกมโคตรเลว แค่นี้มันก็เอาเลยครับผมนี่แบบสูญสิ้นศรัทธาสุดๆกับเกมนี้เอ่อรอบนี้ รอบนี้มีอะไรไหมครับ เอ้า เขามีทางออกข้างหลังด้วยอันนี้ anomaly เหรอครับ <laughs> ใช่แน่เลยโอ้โหอันนี้โคตรดักคนถ้าไม่หันมามองนี่ไม่เจอ ทีวีอยู่บน มีเทปอยู่บนเก้าอี้ อันนี้ไม่ปกติใช่ไหมครับ เออ หลังๆคือมีแต่ anomaly อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย เราเจอทุก anomaly แล้ว เย้ เลยครับ สรุป เกมพี่มีเท่านี้ใช่ไหม โอ้ เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Twisted Gallery โดยรวมผมไม่ประทับใจเกมนี้เท่าไหร่ คือเล่นแล้วค่อนข้างเฉยๆนะครับ เอาล่ะ ยังไงก็ตามก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อย่างน้อย <laughs> กดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมก็ได้ หรือเห็นแก่น้องแมวอูอีอา แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบเกมผีหรือเกมสยองขวัญ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ผมไอโตะและน้องแมวอูอีอาต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน อุอิอิอ๊าครับ อะไรวะเนี่ย